เรื่องเล่า ลืมแก้ของ เขาว่ากันว่า อย่าเล่นของถ้าไม่รู้จักแก้ เพราะของที่ปล่อยออกไปแล้ว มันจะย้อนกลับมาหาเจ้าของเสมอ นี่คือเรื่องของบอย ชายหนุ่มใจร้อน ที่เพียงเพราะความรักทำให้เขาเผลอก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ไม่ควรแตะต้อง และเพียงเพราะเขาลืมแก้ของ บอยตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่ง แต่เธอไม่เคยชายตามอง เขาจึงไปหาหมอคำผู้เชี่ยวชาญวิชาไสยดำ ของเสน่ห์นี้ต้องแก้ภายใน 7 วัน ไม่งั้นมันจะย้อนกลับมาเล่นงานเอ็ง บอยรับคำ แต่พอหญิงสาวเริ่มสนใจเขา เขาก็ลืมไปสิ้นว่าต้องแก้ของ วันที่ 8 มาถึง หญิงสาวเริ่มแสดงอาการประหลาด จากความรักกลายเป็นความคลั่ง เธอพูดซ้ำๆ อยู่กับฉันตลอดไปนะ บอยฝันร้ายทุกคืน เห็นเงาดำคลานเข้ามาในห้อง เสียงเล็บข่วนผนังดังแกรกแกรก บางคืนเขาตื่นขึ้นมา เจอรอยเล็บยาวข่วนอยู่บนผนังจริงๆ แก้ของสิ ไม่งั้นจะอยู่กับฉันตลอดไป ร่างของเธอเต็มไปด้วยเลือด ดวงตาดำสนิท รอยยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ยืนอยู่ตรงหน้า ยืนอยู่ตรงหน้าเขา บอยวิ่งไปหาหมอคำกลางดึก แต่เจอกุฏิร้างว่างเปล่า หมอคำตายไปแล้วหลายวัน หญิงสาว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า หนีไม่พ้นแล้ว ก่อนเงียบวูบ บอยถูกเงาดำทาบคลุมร่าง ก่อนทุกอย่างดับสนิท รุ่งเช้า ชาวบ้านพบศพบอย ดวงตาลืมโพลงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ที่ผนังห้องมีรอยเล็บข่วนเป็นคำว่า อย่าลืมแก้ของ นี่คือเหตุผลที่ผู้เฒ่าเตือนเสมอ อย่าเล่นของถ้าไม่รู้จักแก้ เพราะของไม่เคยหายไปไหน มันแค่รอเวลาย้อนกลับมาหาเจ้าของเท่านั้น